ตอนนี้การหลอกลงทุนในโลกออนไลน์มีหลายรูปแบบนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการหลอกให้คนออมเงินแล้วก็ให้ดอกเบี้ยให้ผลตอบแทนมีเคสหนึ่งครับเมื่อ 5 เดือนที่แล้วหลอกเด็กม.3 ออมเงินในเพจหนึ่งเด็กก็ลงเงินไปประมาณ 100,000 บาทนะครับแต่ลงแล้วสุดท้ายไม่ได้ผลตอบแทนอย่างที่คุยกันไว้เด็กแจ้งความเวลาผ่านไป 5 เดือนคดีไม่คืบหน้าครับแต่ที่สำคัญเพจที่หลอกเด็กในวันนั้นวันนี้ยังอยู่ครับ พนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาครต้องยกเลิกงานแต่งงานนะครับเพราะว่าเธอนำเงินที่เตรียมไว้ 60,000 บาทไปลงทุนออมเงินกับเจ้าของเพจ Facebook คนหนึ่ง สุดท้ายไม่ได้เงินตามที่ตกลงกันไว้ครับเธอเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครนะครับแต่เวลาผ่านมา 5 เดือนคดีไม่คืบและเมื่อตรวจสอบก็พบว่าเพจนี้ยังเปิดอยู่แล้วก็มีพฤติการหลอกลวงผู้อื่นด้วยครับ
ผู้เสียหายมีมากกว่า 50 คนแน่นอนค่ะ
แล้วโดยส่วนใหญ่ผู้เสียหายทำอาชีพอะไร
จะเป็นนักเรียนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ คือเป็นเด็กมัธยมต้นบ้างม.ปลายบ้าง หรือแม้กระทั่งครูฝึกสอนก็มีค่ะ
คืออยู่หลายจังหวัดใช่ไหม
คืออยู่หลายจังหวัดค่ะ มีเหนืออีสานใต้ มีหมดเลยค่ะ
นอกจากพนักงานโรงงานแล้วหนึ่งในผู้ถูกหลอกเป็นนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะคะวิดีโอคอลพูดคุยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าหลงเชื่อนำเงินมรดกของพ่อที่ให้ไว้เป็นทุนการศึกษากว่า 100,000 บาทนำมาลงทุนและพยายามจะติดต่อไปที่เพจหลายครั้งแต่ว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้คืนค่ะ
คือตอนนี้เราติดต่อเขาได้อยู่ไหม
ติดต่อได้ครับผมแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยตอบอะเขาตอบช้ามาก
แล้วเขาบอกว่ายังไงคะที่เราขอเงินคืนเนี่ย
เขาบอกให้รอตามคิวอย่างเดียวเลย
รอตามคิว แล้วเราเป็นคิวที่เท่าไหร่เขาได้บอกไหมคะ
เขาบอกว่าไม่มีคิว ไม่รู้ว่ารอตามอะไรเขาบอกว่ารอตามคิวบอกว่านานขนาดไหนเขาว่าไม่มีระยะเวลากำหนดอะไรประมาณนี้ เขาว่าถ้าถึงเวลาจะทักมาเอง
อืม
น้องนักเรียนที่ตกเป็นผู้เสียหายแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคายนะครับแจ้งความไว้ 5 เดือนแล้วคดีไม่คืบหน้าทีมข่าวของเราตรวจสอบไปยังพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครแห่งหนึ่งอีกแห่งหนึ่งก็คือตำรวจภูธรเมืองหนองคายครับโทรไปทั้งสองที่ได้รับการยืนยันว่าผู้เสียหายแจ้งความแล้วติดต่อธนาคารปลายทางที่เงินถูกโอนไปเพื่ออายัดบัญชีปลายทางที่เงินโอนไปแล้วส่วนการเอาผิดกับเจ้าของเพจทำได้เฉพาะกรณีการหลอกขายโทรศัพท์เท่านั้นครับส่วนกรณีเงินออมนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เพราะเป็นกรณีฉ้อโกงประชาชนผู้เสียหายทั่วประเทศครับ